ถ้าพี่ไม่อยู่เดี๋ยวมันอ้อนละ
อะไร อ๋อ นี่ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
สปีดฟอร์ม
สปีดปอมสปีดโอ้
มอมแมมเพราะว่าฝนตกออกไปฉี่
โอ้อ้อนด้วยอ้อนด้วยมาให้ถูจริงๆด้วยโอ้โหย
มากค่ะ ลูกค้าบอกว่าพนักงานต้อนรับคนไหนมาต้องถามหาถุงทอง
อื มอื
ถุงทองครับ
ม โอ้โหดูสิอ้อนจังเลยอ่ะ
ลมมันเข้าหน้าต่าง
อ๋อครับผม โอเคครับก็นี่น้องถุงทองนะครับก็เป็นพริตตี้พนักงานต้อนรับพริตตี้นะครับประจำทั้ง
พนักงานต้อนรับ เชื่อไหมมี FC นะ
บาร์น้ำ เหรอ
บางทีลูกค้าไม่ได้มาซื้อกาแฟแต่ผ่านมาเอาขนมมาให้ถุงทอง
ไอ้ยะ น่ารักจังเลยโอเค โอเคเดี๋ยวรับสายโทรศัพท์
เพราะเขาขี้อ้อนค่ะ
อืม โอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
้ อ้าวครับผม
ทำอะไรคะ
ก็เมื่อวานเนี้ยผมเดินมาเสร็จแล้วผมก็มาแถวเนี้ยแล้วผมเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีผมก็เลยอยากจะแอบนั่งไอ้ตรงเนี้ย
ได้ครับอนุญาตเพราะร้านปิดทุ่มครึ่ง
เสร็จ อ๋อพอดีว่าผมเลยไปเนี่ยอยู่กับบ้านพี่สาวแล้วเสร็จปุ๊บผมกลับวันที่19เนี้ยก็มาเอาเอกสารที่นี่แหละก็เลยเอ้ยเดินมาดูซะหน่อยก็เลยเห็นบรรยากาศของร้าน
มันร้านที่มันเป็นร้านเล็กๆที่ข้างนอกกับข้างในไม่เหมือนกันเพราะว่า
ครับ อ่าฮะ
ทำให้มันเหมือนบ้าน
อ่าฮะอ๋อ
อือหือ หลักๆคือร้านถ่ายรูปครับแต่ว่าร้านกาแฟให้ลูกค้านั่งรอถ่ายรูปนั่งรอรูปเท่านั้นเอง
ครับ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าในร้าน
ครับ
แล้วก็ลูกค้าจรบ้างเพราะเราอยู่ติดถนน
เข้ามาถึงก็มาเจอนี่เลยขนุนขนุนใช่ไหม
<laughs> ขนม
ขนุนเนาะต่างๆเนาะโหบริการเบเกอรี่นะครับแน่นอนจริงๆเลยมีน้ำอัดลมด้วยมีข้าวหมากด้วย
โอ้โห <laughs> ลูกค้ามาฝากส่วนใหญ่พี่ไม่ได้ทำนะเพราะว่าพี่เป็นคนพี่เปิดร้านกาแฟแต่ไม่ชอบทำขนม
เฮ้ย อ๋อ
ลูกค้า เอามาขอเอามาฝากแล้วกำไรแค่3
อ๋อ
บาท5 บาท
อ๋อร้านนี้เห็นเมื่อกี้พี่บอกว่าเปิดกี่ปี
ปีนี้เข้าปีที่18
โดยคุณสามีคุณสามีคุณสาเนาะแล้วก็ของตัวเราเนี่ยครับก็
ใช่ค่ะ <laughs> ลาออกงานเพิ่ง สิ้นปีเดือนพฤศจิกาครบ4 ปี
เคพาไปดูข้างในหน่อยครับว่ายังไงบ้างพอผ่านเข้ามาแล้วก็
ได้ค่ะ ไม่มีอะไรเป็นร้านถ่ายรูปปกติค่ะ
อ๋อ อ๋อโหยมันคนละจักรวาลเลยไอ้ยะ
ไม่มีอะไร
โอ้ยคนละจักรวาลเลยครับ
ใช่ค่ะพวกนี้
เพื่อนเชื่อน แม่จ้าดบอมโพรอันนี้กอดรูดเนาะ
<laughs> กรอบ
กอดรูดอ๋อกอดรูดโอเค
อ่าฮะ
เออ
แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นของสะสมของแฟน
เออ แม่จ้าดโอ้ยใช้ชีวิตคุ้มค่ามากเลยอ่ะดูดิ โอ้ยแต่ไม่อยู่
ไม่อยู่
โอ้ยดีจังเลยครับดีจังเลยอ่ะ โอ้
<laughs> ก็ส่วนใหญ่อย่างข้างในกับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเก่าสะสม
ครับ คนละโลกเลย
ทำใช่ค่ะจะเป็นลูกค้าจะบอกว่าดูข้างนอกไม่มีอะไร
คนละ เออ
แต่พอข้างในคนละเรื่อง
ใช่ คนละโลก มันไม่ใช่คนละเรื่องมันคนละโลกไปเลยโหนี่มันโลกแบบ
<laughs>
เฮ้ย
อันนี้โซนของเก่า
โอ้ โห
ดูได้นะดูได้นะดูได้นะเป็นโชว์คราวโชว์คราวแต่คนละรุ่นนะคะดูก่อน
โอ้โห อ่าฮะ โอ้โห
ดูก่อน อันนี้ก็ฟังได
เอ้อ แล้วก็
เห็นอันนี้ยัง
มีมัน เมธจ้านบาพ่อโอ้โหอนาคตมาจนถึงอดีตปัจจุบันนี่ย้อนมาไทยบัญชีเลยนะครับโอ้โห
ค่ะ จริงๆข้างบนเปิดเฉพาะหน้าหนาวแต่ตอนนี้พี่เอาเพาะเลี้ยงต้นไม้ก่อนเดี๋ยวหน้าหนาวก็เปิดลูกค้าก็ขึ้นไปโอเพนข้างบน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดข้างบนค่ะเพราะฝนมันสาด
ครับครับ โอเควันนี้เป็น
เลี้ยงต้นไม้
ครับ โหแน่นอน
ร้านเล็กๆทำสองคน
โอ้ยเล็กพี่แต่ว่ามันแน่นอ่ะมันอัดแน่นไปด้วยแล้วดูดิโหแบบยังกระป่าแบบ
แต่
ป่าใหญ่อ่ะ
ลูกค้าเข้ามาบางคนเดินผ่านมาเขาก็ขอนั่ง
ครับ
ค่ะปกติ
ไม่ได้ทำอะไรก็ขอนั่งได้
เขาว่าได้เข้าห้องน้ำก็ได้เพราะว่าเราอยู่ติดถนน
ละ โอ้ยใจดีจังเลยโหมีหน้าต่างด้วยหน้าตุง <laughs> คำถามอยู่ว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดอำเภอตำบลถนน
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะถนนเชียงใหม่ถนนเชียงใหม่ฮอด
เชียงมวย หาด
เชียงใหม่ฮอด
อ๋อเชียงใหม่ฮอดมุ่งหน้าไปฮอดอยู่ซ้ายมือ
ย่า ค่ะก่อนถึงกาดฝรั่ง
ก่อนถึงการฝรั่งก็คืออยู่ตรงสี่แยกไฟดุงไฟแดง
สันป่าสัก
สันป่าสักนั่นเองครับผม
ค่ะว่าสันป่าสักวรอุไร
ครับก็แวะเวียนเยี่ยมเยียมกันได้มาเข้าห้องน้ำได้แล้วก็มานั่งเล่นได้โอ้โห
สโลแกนไม่กินกาแฟแวะนั่งชมเช็คอินแถมห้องน้ำฟรีจ้า
ก็
ไปได้เลยแต่ระวังหัวนะเปิดประตูนะ
ไปแล้ว ลองหัวหน่อยเดียวนะครับนี่ครับ ดูช่องระบายอากาศนะครับ
ประตูเลื่อนนะคะ
ครับเป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนี่
ไฟให้
โอ้ my god โอ้ยนี่หรือยังไม่เสร็จปะโถ นี่เหรือ
ยัง ไม่เสร็จ
โอ้ยโอ้โหมีมุมส่วนตัวด้วยดูนะครับ โอ้ย ดูดิคนเดียวอ่ะแบบ เหงาโง่ๆแล้วครับผมโอ้โหแม่จ้าบาพ่อมีน็อตด้วย น็อตปลอมนี่ครับโลโก้ไม่ใช่แค่เรื่องถ่ายนะครับ มีคาเฟ่ด้วยนะพ่อเจื้อนโอ้โห
ปกติก็เปิดค่ะแต่ปิดก่อน
ดีอ่ะดีมากเลยอ่ะดูดิ มีความซ่อนมีความซ้อนมีความลึกลับ มีความตัดกัน
เชื่อไหมบางทีลูกค้ามาตอนเย็นขอมานั่งพี่ปิดกี่โมงขอนั่งสัก10
ของ
นาที
โอ้โห
นั่งข้างบนซื้อเบียร์มาด้วย
โอ้โห ผมก็มาอย่างเงี้ยมีจักรวาลเลยดูดิดูดิมี
ให้ได้แค่10 นาที
แล้วแบบมีมุมเปิดด้วยนะ
ถูกค่ะ
โอ้โห ดูดิสวยงามครับ ดูดิ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะปกติหน้าหนาวจะพร้อมกว่านี้
บ้านหลังนี้ของเราไหม
อยากได้ทำมาขาย อยากได้เหรอคะไม่ขาย
เอ อโอเค เดี๋ยวล่างดูรถไปด้วยนะครับเย็นๆชิวๆครับ
ตามสบายค่ะ
นี่ ครับ เห็นไหมฮะแน่นอนจริงๆเลยอ่ะ โหสุดๆอ่ะ นั่นนะครับตลาดสดสันป่าสักนะครับทางเข้าวัดสันป่าสัก ก็ใครที่จะมุ่งหน้าไปไหนก็ไปไหนก็แล้วกันนะแต่ตรงนี้มันคือ ช่วงระหว่างฮอดกับหางดงแล้วกันเนาะผมก็รู้ประมาณเท่านี้อยากจะมาก็มาไม่มาก็ให้ดูกันไปนะครับแวะเวียนได้มากกว่าการถ่ายรูปถ่ายอึถ่ายท้องท้องเสียกินคาเฟ่ชมวิวดูต้นไม้นั่งพักระหว่างทางได้ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ในช่วยสวัสดีครับ